ภาพเบื้องหลังซุ้มร่วมแสดงความยินดีของพี่ๆบัณฑิตมอ.ที่น้องๆร่วมกันทำขึ้นด้วยใจ จนเป็นรูปก่อร่างสวยสดงดงามอย่างที่เห็นเหล่านี้นะครับ มีที่มาที่ไปอย่างไร เราไปค้นหาความหมายลึกๆที่ซ่อนอยู่ข้างใน ไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันครับ เมื่อเข้าสู่ฤดูการรับปริญญาบัตรบรรยากาศภายในมหาวิทยาลัยไม่เพียงจะสดใสไปด้วยไม้ดอกนานาพันธุ์แต่ยังถูกเนรมิตไปสู่ความมีชีวิตชีวาด้วยสีสันของป้ายและซุ้มร่วมแสดงความยินดีในหลายรูปแบบหากมองดูผิวเผินอาจเป็นเพียงความงามสดใสที่ฉาบอยู่ภายนอก ทว่าภายใต้ความประทับใจอันแตกต่างนั้นได้สะท้อนคุณค่าบางประการที่คล้ายคลึงใกล้เคียงกัน นั่นก็คือความรักและความผูกพันที่รุ่นน้องมีต่อรุ่นพี่อันมีจุดเริ่มต้นจากการร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างสรรค์ชิ้นงานประดิษฐ์แทนใจทั้งหมดให้ปรากฏเพียงชั่วข้ามคืน
ก็ ไม่อยากให้พี่เขาลืมมหาลัยอะค่ะแบบเหมือนกับว่าต่อให้พี่เขาไปทำงานกันต่างที่อะไรอย่างนี้แต่ว่าก็คือมอก็ยังเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่แบบ ก็รักรุ่นพี่เขาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นวันที่สำคัญ ถือว่าเป็นวันที่สำคัญที่สุดวันหนึ่งของรุ่นพี่นะคะ ก็คือการที่สำเร็จการศึกษาก็เราก็อยากที่จะเหมือนเป็นการแสดงร่วมแสดงความยินดี แล้วก็อยากจะมอบร่วมกันทำสิ่งที่ดีอะค่ะ เพื่อที่จะให้รุ่นพี่รู้สึกว่าให้ประทับใจว่าเราอยากจะเป็นการขอบคุณด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ที่ว่ารุ่นพี่ได้เราดูแลเรามา แล้วก็ให้ความห่วงใยทุกอย่าง
ประหนึ่งสื่อกลางบอกเล่าความรู้สึก ที่สะท้อนเรื่องราวเมื่อครั้งวันวาน ความทรงจำยังคงย้ำเตือนมิจางหายการวาดสีเติมลายล้วนผ่านการวางแผนร่วมกัน สิ่งที่นำเสนอจึงไม่ใช่ผลงานส่วนบุคคล แต่เกิดจากการมีส่วนร่วมที่มาจากหัวใจน้องๆทุกคน
บางทีน้องๆทุกคนอาจจะไม่สามารถมาร่วมแสดงความยินดีได้ทุกคน แต่ว่าก็จะได้ถ้าเห็นหรือว่ามาถ่ายรูปก็จะได้รู้ว่าเนี่ยมาจากน้องรุ่น8มาจากน้องรุ่น6รุ่น9อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะรู้ว่าเนี่ยน้องทุกคนเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้สามารถมาร่วมถ่ายรูปกับพี่ๆได้ทุกคนมาแสดงความยินดีได้ทุกคน แต่ว่าทุกคนก็ ส่งใจมาร่วมกันทำงานชิ้นหนึ่งค่ะ
รู้สึก ดีใจค่ะที่มาเป็นส่วนร่วมได้ทำอะไรเพื่อพี่เขาค่ะ สนุกค่ะได้ทำงานกับเพื่อนๆด้วย แล้วก็ทำให้เราสนิทกันมากขึ้น
ซุ้มและป้ายร่วมแสดงความยินดีที่เห็นนั้นไม่ได้โดดเด่นเฉพาะความสวยงามเพียงอย่างเดียว ทุกลวดลายต่างซ่อนความหมายที่สื่อถึงเอกลักษณ์ของแต่ละคณะ แต่มีจุดร่วมผ่านตัวอักษร นั่นคือความเป็นหนึ่งเดียวของลูกสงขลานครินทร์
ก็เหมือนผ้าสีส้มเนี่ยก็จะเป็นสื่อถึงสีประจำคณะ แล้วก็จะมีชุดรับปริญญาของพี่บัณฑิตที่เป็นตุ๊กตาเนี่ยใส่ชุดครุยของคณะ แล้วก็มีป้ายอีคอนก็แสดงถึงว่าเราก็ได้มาอยู่คณะเดียวกันครับ
อาชีพเกษตรเราตอนนี้ก็บุคลากรก็เหลือน้อยลง แล้วก็อยากให้รุ่นพี่ได้นึกถึงเราก็จบคณะเกษตรนะ สายเลือดเกษตรมันผูกพันครับ
ซุ้มนี้ ในคอนเซ็ปต์คือจะแบ่งเป็นต่างๆครับ จะเน้นสัญลักษณ์ Com Sci มากกว่าคือ CS ครับ แล้วก็ จะเน้นหลากหลายสีสัน ให้แบบ ถ่ายรูปแล้วมาสวยให้ ก็แบบให้พี่บัณฑิตนะที่เห็นก็คือโอเคว่าภูมิใจว่าพี่ได้จบไปแล้ว ครับว่าชื่อตัวเองมีอยู่ในนี้ ครับ แล้วก็แบบภาคภูมิใจในสถาบันของตัวเอง ในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ทุกรอยยิ้มและความประทับใจของพี่ๆบัณฑิต น่าจะเป็นรางวัลอันแสนคุ้มค่าที่น้องๆรอคอยอย่างที่ตั้งใจไว้ และซุ้มเบื้องหลังภาพเหล่านี้ ก็จะยังคงอยู่ในความทรงจำของชาวสงขลานครินทร์สืบไป